เดี๋ยวเราจะไปขึ้น peak ของ Niseko ครับ นี่ก็เพื่อนๆก็จัดเตรียมกระเป๋ากันอยู่ จะได้เดินกันง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวตามไปดูครับ ของแอนโทนีเขาเป็นแบบเป็น vest นะครับของเขาเป็น vest แล้วก็เป็นตัว backpack built-in ของมามุด
There we go.
Nice ของผมเป็น backpack setup ที่เพื่อนเห็นในหลายๆวิดีโอนะครับ ก็ไป let's go. Take your time, Anthony.